รอมันเริ่ม
ใจครับของ Body Slam
ขอหลังๆที่
ขอเลย
มองหน้ากูอะ
ดังๆเลยมึงเอาดังๆเลยไม่ได้ยิน ใจ เดียวหลังสักเท่าไรโลกก็จองหมุนและสุด
กล้องชาย
ใจ วันที่คนรักเมื่อแปรเปลี่ยนจะห้ามอย่างไรในเมื่อจางทุกจางที่มี คำทุกคำที่ดีมันหมดความหมาย ในเมื่อใจ ของเธอไม่มีเมื่อมันไม่มีวิธีจะจำเท่าไร ในวันนี้ มันก็สายไป ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามไม่เธอไม่ไป ในเมื่อเธอไม่เหลือใจ ห้ามยังไง ได้แต่บอกและสั่งตัวเองให้คอย เจ็บไม่ลำ ลง และจากนี้ โลกก็คงหมุนไปทางเก่าแต่ไม่มีเราแล้วสุดท้าย วันนี้ก่อนพบเพื่อลาจากแค่นี้ใช่ไหมในเมื่อจางที่มีในเมื่อความทุกความที่ดีมันหมดความหมาย ในเมื่อใจ ของเธอไม่มีในเมื่อมันไม่มีวิธีจะจำเท่าไร ในวัน มันก็สายไป ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามไม่เธอ ในเมื่อเธอไม่เหลือใจ ห้ามยังไง ได้แต่บอกและสั่งตัวเองให้คอยห้ามใจ ไม่ให้ลำลง โอ้ย ตอนรู้ว่ามึงช่วยลองเลย รอ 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 รู้ รู้แต่ใจไม่เหลือใคร รู้ รู้ นี่
รู้
รู้
แต่จะให้ฉันท
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามให้เธอ ไป ในเมื่อเธอไม่เหลือใจ ห้ามยังไง ได้แต่บอกและสั่งตัวเองให้ก่อน ไม่
เจ็บเท่าไร
ก็ต้องเก็บ ในเมื่อเธอจะลำลาในที่เธอทิ้งฉันไป ได้แต่บอกและสั่งเอง
ให้คอย
ใจ
เมื่อไม่เหลือใคร
เสียใจ จึงไม่รำร้อง ในเมื่อเธอเหลือใคร จบแล้วงั้นเอง